คือ <coughs> ธรรมะ ที่แสดงอยู่ทุกคืนทุกคืน เกี่ยวกับการแก้จิตเราทั้งสิ้น ถึงแม้จะแสดงซ้ำซาก ตลอดปีก็ตาม แต่ความมีปัญญาของเรา ยากเหลือเกิน ที่จะเข้าถึงได้ ไอ้ปัญญาที่ว่า <coughs> ไอ้สันโดษหรือมักน้อย สันโดษคือความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ได้อยู่ สันโดษ มักน้อยก็คือไม่มักมาก ไม่อยากได้ของใครของผู้ใดทั้งสิ้น มีอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นได้ ได้อาหารมาอย่างไรทางสันโดษได้อาหารมาอย่างไรก็ฉันอย่างนั้น ไม่สะสมอะไร เรียกว่าสันโดษ ทีนี้ไอ้ไม่สะสมในเรื่อง ของ ปัจจัยสี่ อันนี้ไปสะสมเรื่องราว มีอีก เรื่องราวต่างๆ ก็สะสมไว้ เอามาคิดเอามานึกเอามาพูด ไอ้เรื่องต่างๆนั้นมันก็ไม่สั้นแค่นั้น เมื่อพูดเมื่อพูดออกไป จากคนถึงคนหนึ่ง จากคนจากอีกคนไปคนหนึ่ง มันก็ยาวเรื่อยไป <coughs> แล้วก็โดยมาก โดย เท่าที่มองดู ด้วย จิตใจที่ สงบสงบ ว่าคนเรานี่ มีแต่ความเร่าร้อน ความเย็นหาไม่ค่อยได้ หาไม่ได้เลย มีแต่ความเร่าร้อน ไม่เร่าร้อนในกามคุณ ก็เร่าร้อนในโทสะ ไม่เร่าร้อนในโทสะ ก็เร่าร้อนในทางคิดเบียดเบียนผู้อื่น มีอย่างนี้ มันเร่าร้อนเมื่อมีเร่าร้อนมันก็ต้องออกไป ทางกายออกไม่ได้มันก็ต้องออกไปทางวาจา <coughs> อันนี้ความสงบ มันก็มีไม่ได้ แล้วก็ ตัวที่ค้ำ เรียกว่าค้ำอยู่เลย เป็นอุปสรรค เป็นตัวกั้นกลาง คือทุกๆคน มีสักกายทิฏฐิเป็นใหญ่ สักกายะตัวเราเก่ง ตัวเราดี ตัวเราวิเศษ ตัวเราไม่ผิด ตัวเราถูกต้องทั้งสิ้น นี่สักกายะ มานะ เราดีกว่าใครทั้งนั้น ผู้อื่นไม่ดีเท่าเรา มันอยู่อย่างนี้ มันวนอยู่นี่ ทีนี้ที่ว่า ไอ้ความสงบ การอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะ มันก็เป็นธรรมดา จะต้องพูด จะต้องกล่าวกันจะต้องพูดกัน พระพุทธองค์ก็ได้บัญญัติ ได้สอนไว้ <coughs> ผู้เป็นพระเถระ หรือเป็นใหญ่ ก็อบรม สั่งสอน สัตธิวิหาริก คือบรรดาศิษย์ ที่เข้ามาบวชมาเรียน มาปฏิบัติ ตักเตือน ว่ากล่าว สั่งสอน อันนี้ตามลำดับลงไป พระ ก็มีหน้าที่พระที่อาวุโส ก็มีหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือน ผู้อาวุโสน้อย หรือผู้บวชภายหลัง ตามลำดับกันไป แต่ถ้ามีตัวทิฏฐิตัวมานะดักดานอยู่ ไม่เคยมีใครเตือนข้าได้ ข้ารู้แล้ว ข้าเก่งแล้ว มีพระก็มีหน้าที่เตือนเณร มีหน้าที่เตือนเด็กเตือนชีได้ทั้งสิ้น มันมีหน้าที่เป็นตามลำดับตามพระวินัย แล้วถ้าเขาเราเคารพในความการตักเตือนของผู้อื่น เรายอมรับคำตักเตือน โดยไม่โต้แย้งขัดแย้ง เท่านี้ หรือว่าเราเฉยซะสิ่งที่ตักเตือนนั้นรู้สึกว่าไม่ถูกไม่ตรง แต่ไม่โต้เถียง เราเฉยเสีย เท่านี้ก็ไม่มีโทษมีพิษมีภัยอะไร แต่ที่นี้ที่อยู่ไม่ได้ ก็คือโต้เถียงขัดแย้งขึ้นไป เมื่อขัดแย้งก็นำมาซึ่งความวิวาท วิวาทา เมื่อเกิดมาการวิวาทเกิดขึ้นก็มองหน้ากันไม่สนิท จะพูดจะจาก็ไม่เต็มปาก เมื่อจะพูดกันก็ ต้องมีคำที่สกปรกแอบแฝงไป อย่างคำเสียดสีเป็นต้น มันต้องมี หรือการ กระทบกระแทกแดกดัน มันต้องมี นี่เพราะนั้นมันตัวกิเลสทั้งนั้นแหละพวกเหล่านี้ ท่านเราทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมผู้รักษาศีลปฏิบัติธรรม ผู้เคารพต่อพระรัตนตรัย เราจะต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง อย่าไปเอาอารมณ์ใดๆอย่าไปเอา แล้วก็อย่าไปคิด แก้ผู้อื่นอย่าไปคิดแก้คนทั้งโลกมันบ้าตายเปล่า ไม่มีประโยชน์อะไร จงแก้ที่ตัวเรานั่น ดีที่สุดแก้ตัวเราให้ได้ มีอะไรมากระทบถ้าเราเฉย มันจะเกิดอะไรขึ้นมา สมมติว่าเหมือนกับอาจารย์นี่มีใครมา คิดจะทำร้ายจะเบียดเบียนจะอิจฉาริษยาจะว่ากล่าว ถ้าเรารู้แล้วเราเฉย นี่มาบอกก็ได้ แต่อาจารย์ไม่เคยหวั่นไหวอะไร มีมาอย่างไรก็เฉยเฉย แล้วก็ประเดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยวเดียวมันก็ดับ ไม่อยู่นานหรอก ทันทีพอพูดขาดคำมันก็ดับแล้ว เพราะเราไม่รับมัน ถ้ามันไม่รับมันจะเข้ามาหาเรื่องอะไรเรา นี่ เท่านี้ เราทำพยายาม ทำให้ได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ ที่จะไม่ <coughs> จู้จี้จุกจิก จะไม่ต้อง อ คิดให้ช่วยแก้ไข คิดให้ พูดแล้วพูดอีกแสดงธรรมแล้วแสดงธรรมอีกซ้ำๆซากๆไม่เกิดสาระอะไรขึ้น เพราะเท่าที่พูดเท่าที่เตือนเท่าที่บอก ถ้าใครจดจำไม่ได้แล้วมันเหลือเฟือ ที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่เมื่อเราไม่ใช้แล้วถึงจะพูดวันหนึ่งยี่สิบครั้งก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีใครนำไปใช้ ไอ้ผู้พูดก็คอแหบคอแห้งไป เจตนาว่า หวังว่าให้เขาเอาไปใช้ มันเป็นอย่างนี้ นี่ก็ คือรู้สึกว่า ไม่ชอบคนชอบคน จะทำอะไรสักทีมันมีแต่ความขัดความแย้งมัน ไม่ลงบทลงรอยอะไรกันมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ถ้ามันเบื่อหน่ายเต็มทีเหมือนกันเรื่องเหล่านี้ ทุกๆคนเมื่อได้รับใครแต่งตั้งใครเป็นอะไรทำอะไรก็ทำไปตามหน้าที่นั้นก็แล้วกันเท่านั้น เราเคารพต่อความเห็นของส่วนรวม ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใด แม้ตัวอาจารย์เองก็เคารพต่อความเห็นของส่วนรวมส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาว่าอย่างไร แต่ว่าถ้าไม่เป็นธรรมก็ต้องทักท้วง เพราะในฐานะเป็นประธาน มีประธานชั่วคราวเท่านั้น ถ้าต่อในงานนี้ก็ไม่มีไม่เกี่ยวข้องอะไร ประธานชั่วคราวในการที่จะดำเนินงาน ให้เป็นไป ตามรูปแบบที่วางไว้ เท่านั้นพอ ถ้าถ้าว่า มันมี อะไรที่มาขัดมาขวางมาขัดแย้งแล้ว ก็อาจจะวางมือเสียเลยไม่เอาแล้ว บอกเท่านั้น นี่คือเป็นหลัก เพราะว่าไม่อยากจะเอาขี้ขยะมาทูลไว้บนศีรษะ เพราะว่าการเอาขี้ขยะมาทูลไว้บนศีรษะที่ของเบาๆนี่แหละแต่ถ้าเรารู้ว่าเราเราทูลมันไว้มันหนักเหมือนกัน ทูลไว้ทั้งวันทั้งคืนมันก็หนัก แต่ถ้าเรากวาดมันทิ้งเสียสลัดเสียแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะหนักใจของเราสะอาดดีอยู่แล้ว แต่ไปเอาเรื่อง ยงยงยิ้มยิ้มเรื่องอะไรมาใส่ว่ามันก็หนัก เรียกมันหนักใจ อันนี้มันไม่หนัก นี่ที่ปรารภให้ฟังนี่ก็คือว่า ว่าต้องเอาออกกันเถอะอย่าเอาข้าวกันเลยอะไรๆก็ต้องเอาออกมันคุยมันออกไปเสีย ไม่เอาตรงนั้น เรามีกำลังกายกำลังใจ อย่างไรเราก็ทำตาม ที่ ผู้เป็นประมุขผู้เป็นประธานใช้เราก็แล้วกัน ใช้ได้ทั้งสิ้น แล้วสำหรับบุคคลบางคน อาจารย์ไม่ได้ให้เข้าไปเกี่ยวไปข้อง ในคณะกรรมการก็เป็นคนใช้ส่วนตัว